สำหรับวันนี้อบอวลไปด้วยเรื่องราวหวานชื่นแห่งความรัก ในบทสรุปสุดท้ายของคู่รักที่ต้องก้าวไปสู่พิธีวิวาห์โดยทั้งนี้ต้องฝากฝังภารกิจพิธีกรรมนี้ไว้กับนักออกแบบวางแผนการแต่งงานมืออาชีพ สร้างสรรค์งานให้ออกมาเป็นที่น่าประทับใจและสมบูรณ์แบบที่สุด และเขาผู้นั้นคือ wedding planner แบบเธอคนนี้ พลอย พลอยระดาบุญดิเรกใน Who I Am
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ พลอยระดาบุญดิเลกค่ะ ทางบ้านเราก็จะเป็นธุรกิจโรงแรมโดยตรงเลยค่ะ อยู่กับโรงแรมมาตั้งแต่เด็กค่ะ ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กเสิร์ฟบ้าง ช่วยทางโรงแรมดูหน้าฟอนต์บ้างค่ะ ตอนเด็กๆนะคะก็ รับอาหารเดินอาหารส่งแขกบ้าง เพราะว่าโรงแรมเราก็เป็นแบบครอบครัวมาตั้งแต่สมัยก่อนอยู่แล้วอะค่ะ โรงแรมนะคะในเมืองตราดก็จะมีบ้านปูรีสอร์ทค่ะ ส่วนที่เกาะช้างของเราก็จะเป็นอาน่ารีสอร์ทแอนด์สปาและบ้านปูเกาะช้างค่ะสำหรับโรงแรมในตัวเมืองนะคะก็จะเป็นของคุณยายค่ะ ซึ่งทำมาตั้งแต่ดั้งเดิม ในส่วนของเกาะช้างก็จะมี ของคุณพี่ค่ะ เป็นพี่สาวและพี่ชายของพลอยเองค่ะ โรงแรมพลอยก็ตั้งมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็อยู่ตัวอยู่แล้ว ก็เลยอยาก จะช่วย โปรโมท โรงแรมให้เป็นที่รู้จัก มากกว่ามากกว่าเดิมอะค่ะ เทวานะคะคือ ของพลอยก็มีชุดแต่งงานเป็นของแม่กับของพลอยอยู่แล้ว และคุณแม่ก็อยากมีสถานที่จัดงานเล็กๆ เพื่อให้ลูกค้า จะได้ทำแบบครบวงจรนะคะ คุณแม่นะคะเป็นคนริเริ่มการทำชุดแต่งงาน คือคุณแม่มีพื้นฐานเป็นช่างเสื้ออยู่แล้ว ทางพี่สาวก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผมของดาราอยู่แล้ว พี่ก็เลยแนะนำค่ะ และก็เชิญชวนให้คุณแม่มาทำชุดแต่งงานร่วมกันค่ะ ชุดแต่งงานนะคะของที่ร้านก็จะมีทั้งเช่าแล้วก็ตัดซื้อค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เทวาบูติคโฮเทลค่ะ เป็นกิจการของพลอยเองค่ะ โดยทั่วไปก็เป็นโรงแรมนะคะ แล้วเราก็มีร้านอาหารนะคะ อาหารของเราก็เป็นอาหารภาคตะวันออกค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ อันนี้เป็นส่วนแรกนี้เป็นมุมขนมครกนะคะ มีเป็นขนมของทางบ้านทางบ้านพลอยคือจังหวัดตราดค่ะ เป็นข้าวเกรียบปากหม้อค่ะสำหรับขนมก็จะมีทั้งกลับบ้านแล้วก็ทานที่ร้านได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ สำหรับหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณแม่ก็อยากต่อยอดคืออยากจะมีเอ่อเรือนไทยเพื่อให้บ่าวสาวได้มาใช้บริการแล้วก็เป็นสถานที่จัดงานเพิ่มมาค่ะเพื่อจะได้ทำให้อย่างครบวงจร โดยบ่าวสาวไม่ต้องเหนื่อยไปหาสถานที่อื่นค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะพลอยก็เลยขอคุณแม่ว่า เออพลอยขอมาดูธุรกิจนี้ด้วยได้ไหม อันนี้อยู่ที่เรือนไทยกำลังเรากำลังจะขึ้นเรือนอับสรกันค่ะเรือนอับสรเป็นเรือนไทยนะคะเป็นทรงโบราณนิดนึงค่ะ มีไว้เพื่ออันนี้จะเป็นจัดสัมมนาหรือว่าอาจจะเป็นงานมงคลสมรสได้ค่ะ สำหรับการทำงานเป็น wedding planner ก็สนุกไปอีกแบบค่ะเพราะว่าเราได้รับประสบการณ์ จากบ่าวสาวแต่ละคู่อะค่ะ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงท่านนี้อยากได้แบบนี้ท่านนี้อยากได้อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นผู้วางแผนงานแต่งงานทั้งหมดนะคะเอ่อจะนำเข้าสู่พิธีต่างๆอะค่ะฝ่ายที่ ดูแลทางทางด้านพิธีการ จะเตรียมสถานที่ให้อะค่ะ บ่าวสาวเข้ามานะคะพลอยก็จะแนะนำสำหรับตัวแพ็กเกจของเรานะคะ ว่าแพ็กเกจเราให้อะไรบ้างและ ลูกค้าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะสำหรับการดีไซน์บ่าวสาวบางคู่อาจจะมีความฝันว่าอยากให้เป็นแนวไทยโบราณนะ เราก็จะช่วยในเรื่องนี้เข้าไปว่าเราจะจัดเตรียมดอกไม้แบบนี้ให้นะสถานที่แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำแพ็กเกจเสร็จนะคะเราก็จะพาชมสถานที่ค่ะ ค่ะซึ่งสถานที่เรือนไทยของเราก็เป็น เป็นไทยโบราณที่ไม่เหมือนใครค่ะ ค่ะในส่วนนี้เราก็จะนำไปสู่ห้องเรือนอับสรนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะจัดงานแต่งงานสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นมุมของพิธีสงฆ์นะคะ ส่วนด้านนี้เราก็จะสำหรับไว้เป็นพิธีมั่นและพิธีรดน้ำสังค่ะ ห้องไทยวิลล่าส่วนนี้จะเป็นสำหรับหนึ่งหลังนะคะเป็นห้องส่วนตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมสระว่ายน้ำของโรงแรมเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตามพลอยไปดูกันนะคะ ว่าพลอยจะจัดงานอะไรกันบ้างค่ะ